สวัสดีครับ ชาวราศีพิจิกนะครับ คลิปนี้เราจะมาดูดวงของชาวราศีพิจิกกันนะครับ ดวงความรักนะครับผมมีคนขอมา พอหมอจัดให้นะครับ ดวงความรักของชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันครับผม นี่ครับด้วยไพ่กองเดิมนะครับ ก่อนอื่นให้พี่เงินมาช่วยกำกับไพ่นะครับ กุมารโลมามะอิจิตังยมะกุมารโลมามะอิจิตังยมะกุมารโลมามะอิจิตังยมะขอให้คำทำนายดวงนี้เกิดความแม่นยำที่สุดผิดพลาดให้น้อยที่สุด เพียง โอเคครับมาดูกันครับ ดวงความรักของชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไร นะครับ ผมมาดูกันครับ มาดูกันก่อนนะครับ ว่าเขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณ นะครับผม คำถามแรกเลยนะครับ เขาคนนั้นคิดอย่างไรกับคุณ มาดูกันครับ ใบแรกนะครับบ่งบอกถึงจิตใจของเขานะครับ ว่าเขาคิดยังไงกับคุณ นี่ครับผม เขาคนนี้ของคุณนะครับ มีความยุติธรรมสูงนะครับ ตรงไปตรงมาจิตใจของเขานะครับ ใบแรกบ่งบอกถึงจิตใจ นะครับ คนนี้เป็นคนคิด ด้วยความยุติธรรมสูง ถ้าคุณผิดเขาก็จะเลิกกับคุณทันที ตรงไปตรงมาทำด้วยเหตุผลนะครับผมทุกอย่าง เขาทำด้วยเหตุผล นะครับ แล้วคนนี้เป็นคนรื่นเริงนะครับ ผมมีความสุขเขาคิดว่าอยากจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณนะครับผมในช่วงนี้ในเดือนตุลาคมนี้คุณจะมีความสุขแช่มชื่น คิดว่า อยากจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณ นี่ครับ ใบนี้นะครับบ่งบอกถึงการเฉลิมฉลองนะครับ เรื่องเงินเรื่องทองมีความสุขแช่มชื่น ร่วมทุกข์ร่วมสุขพ่อหมอใช้คำนี้นั่นเองครับ นะครับ คนคนนี้จะอยากจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณ มีความสุขแช่มชื่น โอ้โหไพ่มาสอดคล้องกันจริงๆครับ นี่ครับ คนคนนี้คิดยังไงกับคุณ ชาวราศีพิจิกแฟนของคุณ คุณโชคดีเอาง่ายๆนะครับ แฟนของคุณมีความนิ่งในตัวของคุณเอง แล้วก็มีความมั่นคง ในความรัก มีความยุติธรรมมากๆ ถ้าคุณไม่รักเขา เขาก็จะเลิกกับคุณ จะไม่รักหมดรักกันไปครับ ค่อยๆหมดรักกันไป สุดท้ายนะครับ จะไม่ใช้คำพูดที่แบบหยาบคาย ที่จะทำให้คุณเจ็บปวด เขาจะหมดรักคุณไปเองจนกว่าคุณจะไม่รักเขานั่นเองครับ คนคนนี้ดีมากๆนะครับ แฟนของชาวราศีพิจิก โคตรโชคดีเอาง่ายๆครับ ชาวราศีพิจิกเป็นคนโชคดีในทางด้านความรักพ่อหมอบอกเลยครับ นี่ครับ เขาจะรักคุณมากๆ แล้วรักจนกว่าคุณจะไม่รักเขา นะครับ จนกว่าตายจากกัน ถ้าคุณเลิกกับเขาเมื่อไหร่ คุณไม่รักเขาเมื่อไหร่ เขาจะมีคนใหม่ที่ดีกว่าคุณ แน่นอนนะครับ ด้วยจิตใจของเขานะครับ ใบนี้นะครับ บ่งบอกถึงจิตใจของเขาว่าเขาคิดว่าจะต้องมีดีกว่าคุณ ถ้าคุณทิ้งเขาเมื่อไหร่ นะครับ จิตใจของเขาแต่ไม่รู้นะครับ ว่าเขาจะมีได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าจิตใจของเขาคิดอย่างนี้ครับ ด้วยความยุติธรรมพ่อหมอดูจากไพ่นะครับ เขาคิดว่าเขาจะต้องมีดีที่สุดดีมากกว่าคุณกว่าเดิม และเขาจะเอามาโชว์ให้คุณดูด้วย ชาวราศีพิจิกเป็นคนแบบนี้นะครับเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จิตใจเขาเรียกว่าพยองนิดนึงครับเฟอร์รารี่นะครับม้าพยอง นะครับจิตใจเด็ดเดี่ยวมากคนคนนี้นะครับแล้วก็ มีความรักกับคุณแช่มชื่นมากที่สุดยังไงถึงแม้เขาจะแอบมองสาวมองหนุ่ม ยังไงนะครับเขาก็จะรักคุณคนเดียวนะครับจนกว่าคุณจะทิ้งเขาเนี่ยแต่ว่า ในเมื่อเขายังอยู่กับคุณเขาก็จะมีความสุขกับคุณนะครับผม นี่ครับ จิตใจมีความแช่มชื่นจับมือกันรักกันมากนะครับส่วนท่านที่ยังโสดก็จะสมหวังเนี่ยครับท่านที่จีบก็จะเป็นคนอย่างเงี้ย นะครับผมคนที่คุณจะเข้าไปจีบนะครับมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวนะครับถ้าคุณเข้าไปด้วยเหตุผล เขาก็จะรับรักคุณครับไม่ใช่เข้าไปแบบบ้าๆบอๆบ้าๆบอๆก็ไม่รับรักนะครับผมไพ่มันบ่งบอกออกมานะครับ นี่ครับเข้าไปด้วยเหตุผลเข้าไปเป็นเพื่อนเขาเข้าไปเรียนห้องเดียวกัน นะครับถ้าคุณชอบใครคุณไปเรียนห้องเดียวเขา นะครับผมเหตุผลสำคัญมากนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆเข้าไปจีบ นะครับอยู่ในบาร์ในผับเนี่ยเข้าไปจีบจีบไม่ติดแน่นอนครับคนคนนี้เป็นคนมีความยุติธรรมคุณธรรม นะครับไปเที่ยวก็คือไปเที่ยวเฉยๆไม่ไปหาแฟนไม่หาผู้ชายในนั้นไม่หา ผู้สาวนะครับในนั้นนะครับ นี่ครับ แช่มชื่นมีความสุขคนนี้โอเคครับผม แฟนของคุณแช่มชื่นมีความสุขโอเคครับมาดูกันนะครับ ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับความรักของคุณ เปิดไพ่ขึ้นมา3ใบนะครับเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น กับความรักของชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนี้นะครับ พ่อหมอบอกเลยว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นแน่ นะครับนี่ครับจิตใจของคุณช่วงนี้เริ่มจะทำให้ความรักของคุณแช่มชื่น นะครับอยากจะคิดว่าจะทำแบบนี้ให้แฟนมีความสุขแช่มชื่นเหมือนแบบเห็นแฟนไม่มีเงินอย่างนี้ก็ได้นะครับ เห็นแฟนไม่มีเงินอยากจะประดิษฐ์ประดอยอยากจะจัดแจงหางานหาเงิน นะครับจิตใจของคุณนะครับคิดอย่างนี้แต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า นะครับพ่อหมอไม่ได้บอกนะครับว่าคุณจะทำได้หรือเปล่า คุณแค่คิดเฉยๆว่าคุณจะทำ แต่ไม่รู้ทำได้หรือเปล่า นะครับ ความรักมีความสุขแช่มชื่นเนี่ยครับมีตัวเลือกให้เข้ามาเลือกมากมายท่านที่ยังโสดมีตัวเลือกให้มากมายท่านที่ไม่โสดก็มีตัวเลือกมากมายนะครับแต่ว่าจะเอาหรือไม่เอาขึ้นอยู่กับท่านเพราะท่านเป็นคนที่รักใครรักจริง นะครับรักแล้วก็เอาคนนี้ไม่เลือกใคร นะครับเลือกคนเดียวแต่ว่า ความรักของคุณ นะครับเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นงอนกันไปงอนกันมาไม่ค่อยมีความสุขเรื่องความรักเท่าไหร่มัวแต่งอนกัน นะครับท่านที่ยังไม่แต่งงานนะครับส่วนท่านที่แต่งงานแล้วก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะครับคิดมากนอนไม่หลับนะครับอาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองถ้ามีเงินครอบครัวคุณก็จะมีความสุขทันที นะครับผมนี่ครับคำทำนายของพ่อหมอเป็นแบบนี้ ชาวราศีพิจิกในเดือนตุลามาดูกันครับ ท่านที่ยังโสด นะครับ จะสมหวังในความรักหรือไม่จะเข้าไปจีบเขาเนี่ยจะสมหวังหรือไม่นะครับผมมีคนถามมาแบบนี้พ่อหมอก็ตอบแบบนี้นะครับสมหวังจะเข้าไปจีบเขาจีบติดหรือเปล่านะครับเขาถามมา ขึ้นมาเลยครับ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการแข่งแย่งชิงดีบ่งบอกถึงจิตใจของคุณนะครับว่าจะแข่งแย่งชิงดีเข้าไปจีบสาวคนนี้เข้าไปจีบหนุ่มคนนี้ นะครับหนุ่มคนนี้เขารวย นะครับผม ดูยังไงครับ หล่อทั้งหล่อทั้งรวยด้วยนะครับพ่อหมอดูจากไพ่นะครับ นี่ครับ จิตใจของคุณจะเข้าไปแข่งแย่งชิงดีแล้วคุณจะได้เป็นที่หนึ่ง จิตใจของคุณนะครับไม่ใช่พ่อหมอไม่ได้บอกว่าคุณจะได้เป็นที่หนึ่งหรือเปล่าแล้วคุณจะได้เป็นที่หนึ่งคือคุณคิดว่าคุณจะได้เป็นที่หนึ่งพ่อหมอดูไงครับใบแรกบ่งบอกถึงจิตใจนะครับคือคิดเฉยๆว่าใจคุณจะได้เป็นที่หนึ่ง ได้แต่คิดนะครับ คิดไว้นะอย่ามาดูไพ่ใบต่อไปว่าจะเป็นยังไง นะครับได้แต่คิดตอนนี้คิดไปก่อน นะครับในเดือนตุลาท่านที่ยังโสดจะเข้าไปจีบสาวจะเข้าไปจีบหนุ่มเนี่ย ในใจคุณจีบติดแน่นอนมั่นใจในตัวเองสูงมากชาวราศีพิจิกเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูงมาก นะครับมั่นใจในความหล่อมั่นใจในความสวยนะครับแต่พ่อหมอไม่ได้มาบอกว่ามั่นใจในเรื่องอื่นเรื่องอะไรนะครับแต่ว่าคุณมั่นใจว่าตัวเองหล่อที่สุดสวยที่สุด นะครับเป็นคนหลงตัวเอง นะครับผมแมนไม่แมนไม่รู้นะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับแต่พ่อหมอเชื่อว่าชาวราศีพิจิกมีเสน่ห์ซ่อนอยู่ความลึก ความคมพ่อหมอนะครับเคยเห็นสาวราศีพิจิก บอกเลยครับมันมีเสน่ห์ซ่อนอยู่สวยมันสวยเป็นพิเศษ หล่อมันหล่อเป็นพิเศษนะครับมีเสน่ห์ซ่อนอยู่มีความคมมองปุ๊บรู้เลยคนนี้เกิดราศีพิจิก นะครับในเดือนตุลาคมนี้คุณจะคิดอย่างนี้ครับว่าคุณหล่อที่สุดสวยที่สุดเข้าไปจีบได้เป็นที่หนึ่งแน่นอนแต่มาดูกันครับว่าจะจีบได้หรือเปล่านะครับ คุณจะทำตามแบบแผนที่คุณคิดไว้ นะครับคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะเข้าไปจีบยังไง ท่านชายก็ขับรถบึ้นเข้าไปโชว์เข้าไปจีบด้วยสไตล์ที่คุณเป็นนะครับอาจจะเป็นคนไม่ได้แบบแต่ว่าคุณจะทำตามแบบแผนทุกประเพณีของตัวเอง ที่คุณถนัดอยู่แล้วเข้าไปขึมๆก็ไปแบบเท่ๆนะครับส่วนสาวก็เข้าไปแบบสะกิด แบบ ไปแบบทำผ้าเช็ดหน้าหล่นบ้างนะครับแต่งตัวสวยๆเข้าไปเดินผ่านเขาบ้าง นะครับผมเป็นแบบนี้ครับผมทำตามแบบของคุณนะครับเข้าไปเล่นตลกให้เขาดูบ้างนะครับหยอดบ้างนะครับตามแบบแผนประเพณีของคุณนะครับผม นี่ครับ แล้วคุณจะสมหวังในความรัก นะครับใบนี้บ่งบอกถึงความเมตตาสงสารสมหวังประสบความสำเร็จในความรัก นะครับหรือว่าคุณ อาจจะให้ถูกเขาส สงสารในตัวคุณนะครับผมเดินเข้าไปแบบ เขาจะแบบรู้สึกเอ็นดูคุณเป็นพิเศษ นะครับช่วงนี้ความรักของคุณจะถูกเอ็นดูเป็นพิเศษนี่ครับแข่งแย่งชิงดี สมหวังแน่นอนนะครับ นี่ครับคุณจะทำตามแบบแผนประเพณีของคุณ นะครับแล้วคุณจะถูกเลือก ถูกเอ็นดูเป็นพิเศษ นะครับบุกได้เลยครับผมพ่อหมอบอกได้เลยครับ เข้าไปจีบได้เลยครับ คนคนนี้จีบได้เลย นะครับผม มาดูเรื่องการงานการเงินกันดีกว่าครับ <laughs> ความรักไปแล้ว มาดูกันนะครับการงานการเงิน เงินคุณจะเหลือเก็บหรือเปล่า ถามคำนี้ดีกว่านะครับเงินคุณจะเหลือเก็บหรือเปล่า นะครับบางคนมันดูกว้างไปครับว่าการงานการเงินจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับมาดูกันครับว่า เงินคุณจะเหลือเก็บหรือเปล่านะครับเหลือเยอะไหม ชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนี้ นะครับโดยรวม 70% นะครับ 30% ไม่ตรง นะครับส่วนมาก 70% ตรงแน่นอนครับ การงานการเงินคุณจะประสบความสำเร็จ นะครับในหัวคุณคิดไว้อยู่แล้วเนี่ยบุกกระนำ นะครับวางแผน ความรู้ทางการเงินมันแน่น นะครับไม่รู้ก็ไปเรียนคอร์สนี่ครับในหัวคุณบ่งบอกถึงการศึกษาหาความรู้ นะครับ ไปเรียนคอร์สเรียนต่างๆจนคุณมีความเชี่ยวชาญสามารถขี่ควายได้ พ่อหมอใช้คำนี้ครับปกติเขาขี่ม้ากันเนี่ยคุณมีความมั่นคงมากสามารถขี่ วัว <laughs> แบบบ้าละครับพ่อหมอดูไปตามภาพนะครับแต่ว่าภาพไพ่ใบนี้จริงๆก็คือ บ่งบอกถึงความประสบความสำเร็จในทางด้านความคิด นะครับพ่อหมอก็เสริมไปเรื่อย <laughs> ขี่ควาย ประสบความสำเร็จครับผมนะครับถือธงด้วยเห็นไหมครับ นี่ครับคุณจะประสบความสำเร็จมีความมั่นคงในทางด้านความคิดสูงมากนะครับคุณจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆแล้วคุณจะมีความมั่นคงประสบความสำเร็จทางด้านเก็บเงินการออมเงินเพราะว่าคุณเป็นคนเฉลียวฉลาดทางด้านเก็บเงินการออมเงินอยู่แล้ว นี่ครับ ฉลาดมากมีเงินเก็บแน่นอนดูครับเงินถืออยู่ในมือ แน่นอนครับแต่ว่า คุณจะพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับหมอใช้คำนี้ นี่นะครับ ไพ่ใบนี้บางคนก็เรียกว่าความเชี่ยวชาญนะครับผมแต่ว่าพ่อหมอเรียกคุณจะพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณจะได้ไปไหว้พระพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้คุณแช่มชื่นมีความมั่นคงในทางหน้าที่การงานการเงินนะครับคุณจะเหลือเก็บใช้ นะครับมีอดออมให้มากมาย อย่าลืมเอาเงินไปทำบุญบ้างนะครับช่วงนี้ถึงแม้คุณจะประหยัดเพียงใดนะครับ ก็ไปทำบุญนะครับ ทำบุญด้วยใจก็ได้นะครับผมบางคน ทำเงินไม่ค่อยมี นะครับผมก็ทำบุญด้วยใจนะครับเงินเราน้อยเราทำบุญด้วยใจนะครับเงินเราจะต้องเอาไปลงทุน นะครับเก็บออมอะไรบางอย่างก็ทำบุญด้วยใจนะครับทำบุญด้วยใจทำไงครับ อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุพูดให้หูเราได้ยินนะครับผมสาธุทั้งทีต้องพูดให้ดังๆนะครับให้ได้ยินไปถึงสวรรค์ นะครับสาธุให้ทุกคนโมทนาบุญเรายิ่ง เสริมบุญนะครับทำให้เรามีบุญวาสนาเสริมบุญดวงหนุนดวงให้ตัวเองแช่มชื่นมีความสุขเจริญรุ่งเรือง โอเคครับ ขอให้ชาวราศีพฤษภ <laughs> โทษครับขอให้ชาวราศีพิจิกนะครับพบกับความสุขความเจริญทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรืองในเดือนตุลาคมนี้ปี 2563 เจริญรุ่งเรืองมีความสุขแช่มชื่นนะครับรวยรวยรวยความรักแช่มชื่นนะครับผมท่านใดอยากดูดวงกับพ่อหมอง่ายนิดเดียวนะครับเพียงแค่ท่านนะครับพิมพ์มานะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พ่อหมอเรียบร้อยแล้วนะครับผมแค่นี้ครับแล้วก็พิมพ์มานะครับ ราศีพฤษภ ราศีอะไรนะครับเกิดราศี อะไร ปีนักษัตรอะไร วันเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แค่นี้ครับพ่อหมอจะดูอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมดูดวงให้ทุกท่านนะครับผมถ้าเกิดไม่ลืมนะครับผมถ้าไม่ข้ามไปนะครับอย่าลืมนะครับ พิมพ์มานะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อหมอแล้วนะคะ แล้วพิมพ์มานะครับผมโอเคครับยังมีคำทำนายมากมายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ